COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมยอห์นบทที่ 12 ข้อ 20 ถึงข้อ 36 พระเยซูทำนายถึงการที่จะต้องสิ้นพระชนม์ เราจะอ่านแค่ข้อ 24 ถึง 26 นะคะ เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวสาลีไม่ได้ตกลงไปในดินและตายไปก็จะคงอยู่เพียงเมล็ดเดียว แต่ถ้าตายแล้วก็จะเกิดผลให้มีเมล็ดอื่นๆมากมาย ผู้ที่รักชีวิตจะต้องสูญเสียชีวิต ส่วนผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ก็จะรักษาชีวิตไว้และมีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่รับใช้เราต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหนผู้รับใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย พระบิดาของเราจะให้เกียรติแก่ผู้ที่รับใช้เรา จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ พระเยซูทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาห์ พระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของชนชาติยิว แผนการไถ่หรือพระราชกิจแห่งการไถ่ของพระเจ้าเริ่มตั้งแต่ตอนที่อดัมและเอวาล้มลงในความบาปที่สวนเอเดน พระคัมภีร์เดิมสะท้อนการไถ่การช่วยกู้ของพระเจ้า เป็นภาพเงาที่เล็งถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาและจะกระทำสิ่งนี้ในโลก ไม่ว่าเราจะเข้าใจมากหรือเข้าใจน้อย เหตุการณ์นี้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของพระองค์ก่อนที่จะถูกตรึงที่กางเขนและสิ้นพระชนม์ ชาวยิวรู้และรอคอยการเสด็จมาของพระเมสสิยาห์ แต่ปัญหาเมื่อพระองค์มาแล้ว ทำไมเขาจึงไม่ยอมรับพระองค์ เพราะความคาดหวังของเขาหวังว่าจะมีอาณาจักรทางการเมืองและการทหารที่จะมาช่วยกู้ เขาจากอำนาจการปกครองของโรมัน และเขาก็อยากจะกลับสู่ความรุ่งโรจน์เหมือนในสมัยของดาวิดและโซโลมอน ชาวยิวตกเป็นทาสอย่างยาวนาน เขาได้ละทิ้งพระเจ้าใช้ชีวิตอยู่ในบาปกบฏดื้อดึงไม่เชื่อฟัง อาณาจักรของพระเจ้าเป็นอาณาจักรฝ่ายวิญญาณ เป็นอาณาจักรนิรันดร์ ฝูงชนจึงไม่ยอมรับไม่เชื่อสิ่งที่พระองค์ตรัสเกี่ยวกับพระเมสสิยาห์ เขาคาดหวังอาณาจักรการเมืองในโลก เมื่อสิ่งที่พระองค์ตรัสไม่ตรงกับความคิดของเขา เราเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ วันนี้พระเมสสิยาห์พระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดเป็นแบบไหนที่เรากำลังมองหา เรากำลังเข้าใจผิดมโนภาพพระองค์บิดเบี้ยวไป เราก็ต้องปรับจูนความคิดความเข้าใจของเราให้ถูกต้องกับความจริงที่พระองค์ทรงเป็น พระองค์จะไม่มีวันเป็นแบบที่เราคาดหวัง พระองค์จะเป็นแบบที่พระองค์ทรงเป็น เราเป็นซึ่งเราเป็นไม่ว่าวันนี้วันนี้หรือในอนาคต พระองค์เป็นเช่นไรในอดีต ก็จะทรงเป็นเช่นนั้นตลอดไป ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ พระประสงค์ของพระเจ้าในการส่งพระองค์มาในโลกนี้ ก็เพื่อจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อถวายพระเกียรติสิริแด่พระเจ้า แบกรับโทษทัณฑ์ของบาปแทนเรา ฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่3 ประกาศชัยชนะเหนืออำนาจของความบาป เมื่อเราอยู่ในบาปเราตายฝ่ายวิญญาณเราถูกตัดขาดแยกจากพระเจ้าเราเป็นศัตรูกับพระองค์ วันนี้เราต้องเชื่อวางใจยอมรับในสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราจากศัตรูเรากลับกลายเป็นบุตรเราคืนดีกับพระเจ้าพระบิดาผ่านทางพระเยซูคริสต์ความรอดนี้ให้กับคนยิวก่อนพระเจ้ามีพระประสงค์จะให้คนยิวประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอดแก่คนทุกเชื้อชาติทุกภาษาทุกเผ่าพันธุ์เหตุการณ์ในตอนนี้มีชาวกรีกอยากรู้จักพระเจ้าเขาไปหาฟิลิปซึ่งเป็นคนยิว เพราะว่าฟิลิป มีชื่อเป็นภาษากรีกนะคะในข้อ 20 ถึงข้อ 22 มีชาวกรีกบางคนที่มาเชื่อวางใจในพระเจ้าอยากจะเห็นพระเยซู หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่ผู้คนพูดถึงพระองค์และสิ่งที่พระองค์ทรงทำสาวกจึงไปทูลพระองค์ ข้อ 23 พระองค์จึงตรัสกับสาวกว่าถึงเวลาแล้วที่พระบุตรจะได้รับพระเกียรติสิริ ในข้อ 24 พระองค์เสด็จมาในโลกเพื่อจะทำพระราชกิจแห่งการไถ่ ให้สำเร็จตามพระประสงค์ของพระเจ้า มาเพื่อจะตายเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิตนิรันดร์ผ่านทางการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ทรงมาแบบรับโทษทัณฑ์ของความบาปแทนเรา บาปของเราทุกคนทรงเป็นพระเมษโปดกของพระเจ้า เป็นเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปถวายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป การตายของพระองค์จึงเป็นจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดจบ พระองค์ไม่ได้มาลบล้างธรรมบัญญัติแต่ทรงมาทำให้สมบูรณ์เป็นการประกาศชัยชนะเหนือความตาย ทรงมีชัยชนะ เหนือความบาปไม่ใช่เป็นการพ่ายแพ้ดูเหมือนสูญเสีย ทรงทำลายกำแพงที่กั้นขวางระหว่างเราซึ่งเป็นคนบาป กับพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์3 วันหลังจากที่พระองค์ถูกตรึงพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์เป็นการประกาศและแสดงถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งชีวิต และทรงเป็นองค์เจ้าชีวิตของเราทุกคน พระองค์ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าและทรงเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิอำนาจที่จะประทานชีวิตนิรันดร์แก่ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นำเรากลับคืนดีกลับมามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระบิดาอีกครั้ง ข้อ 25 อย่าให้เรารักชีวิตในโลกนี้มากกว่าที่เราจะอุทิศตัวจดจ่อกับการดำเนินชีวิต รักติดตามรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ยินดีและเต็มใจที่จะใช้ชีวิตตามการทรงเรียกและทำพระประสงค์ของพระเจ้าให้สำเร็จ ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่หมกมุ่นวุ่นวายสารวนกับโลกนี้ ยุ่งจนไม่มีเวลากับพระเจ้าหยุดต่อสู้ดิ้นรนให้เราตัดสินใจแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน คิดถึงประโยชน์ของอาณาจักรของพระเจ้าก่อนผลประโยชน์ของตัวเอง หลักประกันความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตของเราต้องอยู่ในพระเจ้าไม่ใช่อยู่ที่กำลังความสามารถของเราทรัพย์สมบัติของเราเป้าหมายการใช้ชีวิตของเราต้องเปลี่ยนไปจากเดิมจากที่เคยอยู่เพื่อตัวเอง แต่เราจะอยู่เพื่อถวายพระเกียรติสิริสูงสุดแด่พระเจ้าใช้ชีวิตตามการทรงเรียกและทำพระประสงค์ของพระเจ้าให้สำเร็จ ในข้อ 26 ผู้รับใช้พระเจ้าก็ต้องติดตามพระเจ้าไม่ใช่ติดตามโลกนี้ดำเนินชีวิตในวิถีทางของพระเจ้าไม่ใช่วิถีทางแบบโลก เราอยู่ในโลกแต่ไม่ใช่ของโลกเราแยกตัวเราออกเพื่อเราจะเป็นของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงให้เกียรติแก่คนที่รับใช้พระองค์ด้วยท่าทีและแรงจูงใจที่ถูกต้อง ในข้อ 27 ทรงรู้ว่าเวลาของพระองค์ใกล้มาแล้ว เวลาที่จะถูกตรึงที่กางเขน ทรงเป็นทุกข์เพราะพระองค์กับพระบิดาทรงอยู่ด้วย ทำงานด้วยกันตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก บาปตัดขาดและแยกพระองค์จากพระบิดา การถูกตรึงที่กางเขนเป็นการตายที่ทรมานและเจ็บปวดมากๆ เส้นทางที่ไปกางเขนนั้นต้องถูกเยาะเย้ย ถากถาง ถูกลบหลู่ดูหมิ่น ถูกปฏิเสธ อับอาย อัปยศ ถูกทอดทิ้ง เจ็บปวดมากในสภาพของมนุษย์ ทรงรู้ตั้งแต่แรกและทรงตั้งพระทัยเสด็จมาในโลกเพื่อจะทำให้พระประสงค์ของพระบิดาสำเร็จ ทรงอธิษฐานหลายครั้งให้ถ้วยนี้เลื่อนออกไป แต่ท้ายที่สุดพระองค์ก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขออย่าให้เป็นไปตามใจเรา บาปที่พระองค์ทรงรับไว้ แยกพระองค์จากพระบิดาชั่วขณะหนึ่ง เมื่อทรงฟื้นคืนพระชนม์ พระองค์ก็จะอยู่กับพระบิดาตลอดไป สิ่งที่เราจะประยุกต์ใช้นะคะ ข้อแรก ตายต่อนิสัยบาป ตายต่อตัวเก่า รับชีวิตใหม่ในพระเจ้า ตระหนักว่าเราไม่ใช่เจ้าของตัวเราเองอีกต่อไป แต่เราเป็นของพระเจ้า เราเองที่ต้องตายเพราะบาปได้รับการไถ่ โดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ เราจึงเป็นของพระองค์ พระคริสต์ต้องเป็นองค์จอมเจ้านายสูงสุดในชีวิตของเรา ข้อที่2นะคะ ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่ให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต มอบถวายชีวิตเราแด่พระเจ้า ให้พระเจ้าครอบครองเราทั้งหมด มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะทำให้การทรงเรียก และพระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ ข้อที่3นะคะ การดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์พระผู้ช่วยของเรา จิตใจพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนกำลังอยู่ ขอพระเจ้าเสริมแรงให้กำลังใหม่กับเราทุกวัน ข้อที่4นะคะ เติบโตขึ้นในความเข้าใจและรู้จักพระเจ้าอย่างถูกต้อง ไม่มโนหรือทึกทักไปตามความคาดหวังของเรา เข้าใจพระราชกิจแห่งการไถ่และรับเอาสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเราแล้ว ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักยิ่งใหญ่ที่แสนจะอัศจรรย์ ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักเราก่อน ตั้งแต่เรายังเป็นคนบาปและขาดกำลัง ขอบคุณสำหรับพระเมตตาและพระคุณที่มาทันเวลาเสมอ ขอบคุณที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรารับโทษทัณฑ์ของบาปแทนเรา วันนี้ให้เรามั่นใจและดำเนินชีวิตอย่างคนที่มีชัยชนะ ความบาปไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป ให้ฤทธิ์พระโลหิตและรอยบาดแผลเฆี่ยนตีที่กางเขนชำระให้เราเป็นคนชอบธรรม ขอบเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราไป เยียวยารักษาใจที่ชอกช้ำ คนที่ทุกข์ระทม ขอพระเจ้าช่วยให้คนอ่อนแอกลับกลายเป็นคนเข้มแข็ง ขอทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลับกลายเป็นความชื่นชมยินดี ให้เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำพระประสงค์ของพระเจ้าให้สำเร็จในช่วงชีวิตของเรา จบดีจบสวยกันทุกคน ให้เราเติบโตลึกในการรู้จักพระเจ้า รู้จักแบบถูกต้องและครบถ้วน ให้มุมมองเราต่อพระเจ้านั้นไม่บิดเบี้ยวไป ให้เราแข็งแรงขึ้นในการทำพันธกิจแห่งการคืนดี ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่าให้เป็นไปตามใจเรา อธิษฐานฝากทุกคนไว้ในพระทรงฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรนะคะ